โซนี่ทำการสปอนเซอร์วิดีโอนี้นะครับ ให้ลุงแมวลองเล่นนะ โดยการใช้หูฟังตัวนี้นะครับ Sony Inzone H9 นะครับ หูฟังเล่นเกม PlayStation 5 PC นะครับ ตัวบนเลยนะครับผมราคาไม่เกิน 10,000 บาทนะ 9,990 บาทนะครับ แล้วก็ในบางช่วงเนี่ยเหลือ 8,990 บาทนะ ใครสนใจรายละเอียดนะครับ ลุงแมวได้รีวิวไว้แล้วในวิดีโอก่อนหน้านี้ลุงแมวใส่ลิงก์ไว้ข้างบนนะครับ สามารถไปกดดูได้นะครับ แต่ว่าในภาพรวมเนี่ยก็เป็นหูฟังไร้สายนะครับ ที่เป็น noise cancelling แล้วก็มีระบบเสียงแบบ Surround 3D นะ ที่ลุงแมวประทับใจมากทีเดียวนะครับผมด้วยราคานี้นี่โอ้ถือว่าน่าประทับใจนะครับ ก็ดึงตรงนี้นะ นี่แล้วก็นี่นะครับก็คือหูฟังเนี่ยด้านซ้ายนี่จะเป็นตัว ไมโครโฟนนะครับแบบนี้นะ แล้วก็เวลาจะคุยกับเพื่อนก็ทำแบบนี้นะครับอันนี้เดี๋ยวลุงแมวเปิดขึ้นมา แบบนี้นะครับ โอเค ไปเราไปเล่น Call of Duty กันเลย เราก็จะมาเล่นโหมดที่ลุงแมวคุ้นเคยนะครับผม นั่นก็คือเป็นทีม Deathmatch นะ เป็น Quick Play นะครับ มายิงกันแล้วยิงกันแล้ว นู่นนู่นนู่น เดี๋ยวลุงแมววิ่งไปตามเสียงปืนเลยนะเนี่ยซ้ายมือเนี่ย เนาะ รู้เริ่มอยู่ทางโน้นเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม โอ้โห อ้าวไม่โดน ไม่ตาย ได้ละ สวยงาม นี่คือวิ่งมาตามเสียงปืนที่เขายิงกันเลยนะครับ อันนั้นเสียงเท้า นั่นไงเล่า อันที่สองถือว่าใช้ได้นะฮะ คอยฟังเสียงเท้า ไม่ทัน <laughs> เนี่ยคอยฟังเสียงเท้าเอานะครับ เราก็จะได้ ศัตรูเหมือนกันนะ ช่วยได้ช่วยได้ เฮ้ย โอ้โห เฮ้ย โอ้โห double kill ไป ตอนนี้ลุงแมวอันดับหนึ่งนะครับ นู่นนู่นใครยิงกับใคร นั่นไงเล่า สวย reload กัน ยังไงแล้ว พลาดไปนิดเดียวนะ สวยงาม สวยงาม เอไป มูมาก อ้าวอ้าวเพื่อนเพื่อนเพื่อน40 เท่านะครับ ตอนนี้ เพื่อนล้มไปตอนหน้าต่อตา สไนแน่ๆ อยู่ไหนฟะ เจอละเจอละ
You're halfway to mission complete. Stay sharp.
ข้างบนเหรอยิงข้างบนไหม เท้า เอาไงดี นั่นไงเล่า สวย ใจเย็นใจเย็นนั่นมันเพื่อนนั่นมันเพื่อนใจเย็นเย็น
Friendly cruise missile approaching target.
3 3 3โอ้ไม่ไหว สวยงามครับ
Friendly UAV online.
แล้วมันเพื่อนอีกแล้ว
Friendly SAE inbound. Our UAV is orbiting the area.
เบาๆ มาละมาอีกหนึ่งมาอีกหนึ่งเอาระเบิดไปกิน เอาดิ ตายไหมไม่ตายเหรอ
UAV standing by.
<laughs> มันต้องตาย
Copy that. UAV online and orbiting the AO.
ข้างหลังไง
Counter UAV ready.
สวยงาม กระสุนหมด ยิงจนกระสุนหมดนะครับเปลี่ยนปืนไหม มันประตู ปิด UAV ศัตรู กัน
Copy. Counter UAV is blocking enemy recon.
เหลืออยู่ 8 นัดเหรอลุงแมวหาปืนชาวบ้านก่อนนะ
UAV is bingo fuel.
มันตามเรามาแล้วอ่ะโอ้ไม่ทันนะฮะ
RTB.
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร สวยครับ แก้แค้นเมื่อกี้นายยิงเรา อันดับ2 นะครับตอน
Friendly airstrike in the AO.
นี้
Friendly cluster mine deployed.
เพื่อน ใจเย็น
Counter UAV is returning to base.
UAV ready for tasking.
สวยงาม
Copy. UAV is on station. Recon online.
สวยงามออกมาก็ โดนสิครับน้องโอ้
Friendly
99 87ครับเรากำลังนำวินนิ่ง สวยงามสวยงาม เต็มเต็ม
Solid work.
น่าจะเป็น last kill ด้วยนะเมื่อกี้นะ ถือว่ารออยู่นะครับถือว่าใช้ได้นะ ใช่แมวนูนเป็น last kill เย้ถือว่าโอเคถือว่าโอเคสำหรับลุงแมวนี่ถือว่าใช้ได้ละ Kill Death Ratio ก็ไม่เลวนะครับ 1 1 นะ 1.06 นะครับ ในภาพรวมๆอ่ะสิ่งที่โดดเด่นเลยนะของหูฟัง Sony H9 ตัวนี้คือ เสียงเท้านะเสียงปืนเสียงระเบิดพวกนี้ทิศทางมันชัดมากนะครับมันมีหลายครั้งที่ลุงแมววิ่งตามเสียงปืนไปอ่ะแล้วก็ไปเจอศัตรูนะตอนเขายิงกันอ่ะเราแค่วิ่งตามไปเรื่อยๆนะเราจะรู้เลยว่าอ๋ออยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็เกิดการบวกกันบางทีก็ยิงได้บางทีก็ยิงไม่ได้นะแต่ว่าตำแหน่งมันชัดนะครับแล้วก็ที่รู้สึกอันนึงมากๆคือพวกชอบวิ่งตามมาข้างหลังอ่ะพวกวิ่งตลบหลังเนี่ยโอ้อันนี้ชัดมากนะครับผมชัดมากหรือว่าในบางครั้งเพื่อนร่วมทีมอ่ะวิ่งไปข้างๆเงี้ยนะเราจะรู้หมดเลยนะครับก็ ระยะใกล้ไกลนะมาหมดนะมาครบก็ถือว่าโอเคเลยนะเพิ่ม ประสบการณ์นะครับให้มันตื่นเต้นกว่าเดิมในการเล่นเกมยอดนิยมนะซึ่งลุงแมวไม่ได้เป็นเซียน Valorant เลยนะครับจริงๆเล่นน้อยมากนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่า หูฟังตัวเนี้ยจะให้ ชัยชนะลุงแมวได้แค่ไหน <laughs> หรือว่าไม่ได้เลยก็ไม่รู้นะปกติใช้จอยด้วยนะครับตอนนี้เรามาใช้เมาส์กับคีย์บอร์ดเดี๋ยวเรามาดูกันนะในการจะเชื่อมต่อนะครับกับตัวโน้ตบุ๊กนะวิธีการก็ไม่มีอะไรนะก็เอา dongle เนี่ยเสียบเข้าไปเลยนะครับ เนี่ยนะครับตัว dongle เนี่ย มีไฟขึ้นนะแล้วก็ตัวหูฟังเนี่ยก็ มีไฟออกมาแล้วนะครับตัวนี้คือเชื่อมต่อโดยสมบูรณ์แล้วนะครับเสียบปุ๊บก็เจอเลยใช้ได้เลยนะถือว่าดีมากนะครับสะดวกนะครับชอบ ก่อนที่เราจะเล่นเกมนะครับเราทำการดาวน์โหลดตัวแอปของ Inzone มาก่อนเนาะเพราะว่าในตัวแอป Inzone น่ะเขามีตัวโปรไฟล์หูของลุงแมวไว้อยู่แล้วนะครับพอเราโหลดมาปุ๊บอ่ะเขาก็จะได้ดึงโปรไฟล์หูลุงแมวมาที่อยู่ในคลาวด์นะเข้ามาอยู่ในนี้เลยนะเสียงมา โอ้โห headshot เยี่ยม แถวนี้แหละแถวนี้แหละเท้าแถวนี้แหละ มันไม่รู้ตัว สวยงาม มาละมาละเท้ามา เท้ามาขวา ยังไงเล่า ทำไมโหดเบอร์นี้
Thug.
เยี่ยม
Quiet now.
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ข้างหลัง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 
No more secrets.
ปืนอย่าสะบัด เริ่มได้แล้วลุงแมวลุงแมวโดนแฟงลุงแมวโดนแฟง เอา headshot สิ headshot เริ่มมันครับเริ่มมันอ๋อ
Silence.
เฮ้ยเฮ้ยข้างหลัง เจ๊ ก็จะเอาเขาอะเราอะ ตรงนี้ชัวร์ ตรงเนี้ยมี นั่นไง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  เยี่ยม เดี๋ยวเขายิงกันอยู่แล้วแหละ โอ้ โหดมาก เท้านั่นไงเอ้า เนี่ยครับเสียงเท้าเนี่ยชัดเจนมากเลยนะแบบมันแบบดังขึ้นมาเลยอะ เยี่ยม เท้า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 อยู่หลังชัวร์ ทำไมยิงไม่โดน เยี่ยม ได้อยู่นะถือว่าใช้ได้ถ้าเทียบกับตอนแรกนะตอนแรกนี่แบบไม่เหลือเลยเลย โหให้มันเข้าไปบวกนี้ไม่ได้เหรอ นั่นนั่นนั่น ข้อดีของการใช้หูฟังอันเนี้ยในการเล่นเกมเนี้ยครับคือมันจะรู้ทิศทางเลยนะว่า กระสุนเนี่ยถูกยิงมาจากทางไหนนะแล้วก็ถูกยิงไปตรงไหน ได้ทั้งสองทางเลย นี่สวยงาม โอ้ ลอยลอย โอ้โห หล่อมาก
10 kills remaining.
โอ้โห โดน sniper ไปเต็มๆนู่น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  ไปครับไป เยี่ยม เริ่มมันละเริ่มมันละเริ่มมัน ทักษะเอ้ยเท้าเท้า เห็นไหม เท้าต้องมา โอ้โห
5 kills remaining.
ยังไงข้างหลังรู้เลยอ่ะ ไม่ทัน เนี่ย สวยงาม ข้างหลังตรงเนี้ยยังไง ไม่ทันฮะได้ยินนะแต่ไม่ทัน ซ้ายยังไง สวยงามโน่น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 ไม่รู้มันได้ยินเราปะ คิดว่ายัง เรียบร้อย มาตามมาข้างหลัง มันดีมากเลยนะครับเสียงระยะอะใกล้ไกล ข้างหน้าข้างหลังนี่มันชัดมากเลยนี่ โอ้ แต่จะยิงได้หรือเปล่านี่อีกเรื่องนะ
One kill remaining.
โอ้ตัวสุดท้ายละนี่ไงเราเปล่าเราขอเป็น last kill เยี่ยม ถ้าเราวิ่งไป enemy มันอาจจะคิดว่าเป็น นั่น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  นั่นเจอแล้วเจอแล้ว
Spike down A.
สวยงาม
One enemy remaining.
สวยงาม นั่นคือการลอบทำร้าย แบบลุงแมว ไปแล้วลุงแมวโกรธ เยี่ยม มิติของเสียงเนี่ยมันก็ชัดใช้ได้นะเมื่อกี้เนื่องจากมันเป็นซ้ายขวาใช่ไหมแต่ว่าพอมันเป็น3มิติปุ๊บอะ Spatial Sound อะมันจะมีความแบบ เนี่ยเป็นพื้นที่ขึ้นมานะ ตอนนี้มันจะมีเสียงอะไรบางอย่างอยู่ซ้ายมือลงมาตรงเนี้ยโดยสรุปนะครับ หูฟัง inzone H9 ของ Sony ตัวนี้นะ เป็นหูฟังที่พาเราเข้าไปในโลกของเกมนะครับผม เสียงฝีเท้าชัดเจน ระยะชัดเจนนะ เสียงเบสลงลึกนะครับ รายละเอียดดี อเนกประสงค์มากๆนะ ต่อได้ทั้ง PC นะครับ PlayStation 5 แล้วยังสามารถเชื่อมต่อมือถือได้อีกด้วยนะครับผม แล้วก็ยังมีโหมด Noise Cancelling ให้อีกด้วยนะครับ ใครตามหาหูฟังคู่ใจนะครับ หูฟังตัวจบนะ ไปลองกันได้นะครับ ลุงแมวเชียร์นะ เสียงเขาดีทีเดียวนะครับ แล้วก็จะทำให้การเล่นเกมของคุณเนี่ยสนุกขึ้นอีกเยอะเลยครับ ลุงแมวขอบคุณทางโซนี่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่ทำการสปอนเซอร์วิดีโอนี้แล้วก็ส่งหูฟัง inzone h9 มาให้ลุงแมวได้ลองนะครับท่านผู้ชมใช้แล้วเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็แบ่งปันประสบการณ์กันมาได้ในคอมเมนต์นะครับผม ขอบคุณที่ดูมาจนจบนะครับลุงแมวขอลาไปแล้วนะครับ ขอบคุณที่ตามมาโดยตลอดนะครับ สวัสดีครับผมเจอกันใหม่วิดีโอถัดไปครับ